ต่อเดียวเลย
ค่ะ
แล้วไปบอกเขาก่อนไม่ลกตอนนี้อ๋อ นี่เราบอกเขาใช้เราพอแล้วเราไม่บอกเขาทำเพื่อโลวะนี่ละอ๋อ มึงอย่าเที่ยงนะ เขาจานเร็วนี่ผอมมึงแล้วนี่ นี่พวกแม่มึงเรา ที่ เอ๊ะให้พอดีพอดีพอ โอ้ยตอบมัน อ๋อ จานเขาเลววัดเที่ยงเขาเลวกับเรานะ ใหญ่โตปีนี้เว้ย อ๋อ มารู้จักมั้งนี่คนลูกกูบังคือเรา แล้วไม่ต้องเที่ยง นี่เราบอกเขาใช้นี่ขันเราอีนี่นั่นปลื้อก็ไม่รู้เรื่องไหนจะปื้อละเธอนะ พูดเปิดเจอพูดไม่รู้จักไอ้ไร ยิงแรงก็เพ้อยิงแค่กูเลย เฮ้ย ไม่ไหวอย่าบอกกูเลยเถิน ป้าไปน้อยอายแต่คนนี้ตายแล้ว อันวันก่อนป้าไปนอนบ้านนั่งแคลวหน่อย เพื่อนเขารับกลุ้นกันชูชี่ชูชี่ชูชี่เราที่ซี่ได้เชียงพอต้องว้าวว้าวว้าวห้าโลไรไหม มึงใจโลแล้ว กูเดือดร้อนขนาดไหน มึงหลกมึงไม่ใจเจอพอมึงปั่นหรือ เรามันตกไม่เราตุกไอ้ได้ ตุกไอ้ได้ละกูมานอนบ้านนั่งแคลวกูนั่นแคลวชวนกูไปนอน นั่งแคลวนี่แคลวก่อเอิดแคลวว่านั่นนี่นะมาบอกว่าก่อเอิดมันก็รู้แล้ว นั่นแคลวว่าออกหัวน้นไม่ใจว่าออกแห่งเดียวกันนะ กูไม่ใจรู้ว่าบ้านมันเลี้ยงลิงไว้ตัวนึง แล้วกูมึงก็รู้แล้วว่ากูขี้เหี่ยววันตุกขึ้น แต่แล้วกูยกขึ้นถึงกำมาลองเหี่ยวนะลูก กำไปกำมากูเข้าใจว่าลองเหี่ยวลองจ้องควยให้ลิงก้องมัน กูไปจ้องจึงจ้องเตะเหี่ยวก็ตรงนั้นละ เดี๋ยวนี้ลิงนั่งแคลวมันเข้าใจว่านั่งแคลวจ้องควยให้มันช่วยได้ป่าไปปอกอ่ะ แม่มาหน้าที่แต่จะจริงกันล้วน ทางนี้เดี๋ยวมันเอาไปตั้งพวงเฮ้ยยุดตา หน้าไม่อาย แล้วน้องจันนี่ต่อเดียว
ค่ะ ต้องการชวนคุณสองคนไปด้วย จะได้เป็นที่ปรึกษาหารือกัน มีอะไรจะได้คุยกัน
ผมพร้อมแล้วจะไปติดตามองค์หญิงไปครับเพราะว่าองค์หญิงเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อผม ทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้ขาดตกบกพร่องโดยเฉพาะปัจจัยสี่ ผมก็แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณ องค์หญิงไปผมไปด้วยครับไปเป็นเปือนรวมนุกรวมตุกรวมเป็นรวมอยู่รวมตายกันเลยว่าแบบนั้นนะเชิญนะพอคลายๆกันแล้ว รวมนุกรวมตุกรวมกินรวมโยรวมกันตายกูมต้องกลับเลยลูกนะ กูมาจะไปใช้ไม่รู้กูกลับไปถึงบ้านแม่ดังกู ก็หมายความว่าตอนนี้ก็ตี 8แล้วกับพวกทหารวังกำลังนอน ในโอกาสสมควรนี่เดี๋ยวมึง
คือน้องนึกอย่างนี้ค่ะ
นึกเพื่อกับ
การเดินทางเป็นผู้หญิงก็จะไม่ปลอดภัย น้องนึกว่าน้องจะปลอมตัวเป็นผู้ชายไงล่ะ นะเผื่อว่าตามสถานที่เราไปถ้าหากว่าเราไปในตำบลชนบทที่ ไปพบคนดีมีศีลธรรมก็พอที่จะได้ปรึกษาหารือด้วย
นั่นนะเพราะว่าคนบางท่านที่มีพฤติกรรมการแสดงออกการกระทำไม่เหมือนกัน บางแห่งก็เขาจะรื่นในทางด้านจิตใจ บางแห่งเขาก็จะ มักจะมาลีที่เมามักจะทำอะไรโดยพลการทำได้ไม่คิด องค์ยิ่งจะเสื่อมเสียเสียเที่ยงบางผมกับพอจะปล่อยเดือดร้อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เป็นการคิดที่ดีที่สุด ไปพร้อมตัวครับ
ค่ะ คุณทั้งสองรอฉันด้วยนะ แล้วก็มีอะไรก็นำติดมือไปบ้าง เพราะการไปในครั้งนี้เราไปหลายวัน
ครับครับครับ พอเตรียมตัว เสื้อผ้าพอเอาไปมั่ง ยังนะ กางเกงยังตัวเอาไปให้มันเลย ใส่ตุ้งเจมบอลไปเลย เจมบอลนั่นก็ต้องเป็นเปล่าไม่นี่ตุ้งเจมบอลกันนั่นตุ้งคลอกแคลกกันลูกอ๋อ เวทนากูแล้ว
นี่เห็นไหม
แย่ไม่ออกเลยว่าเป็นเด็กยิ่งแจ้งพอจะแย่ นี่คนยิ่งทุกวันทำใจผู้ชายทำไรทำได้พี่ สามือเหมือนกันหมดกับผู้ชายความสามารถเท่ากันเลย ผู้ชายเป็นตำรวจผู้หญิงเป็นตำรวจผู้ชายเป็นทหารผู้หญิงเป็นทหาร เห็นไหม บางแห่งบางอย่างก็ทำไม่ได้เหมือนนะไอ้เลยเดี๋ยวแหละวิทย์หน้าแหละที่ วิทย์ไม่มีตึง เขาทำให้วิทย์ตึงแล้วพอเขาทำเพื่อใช้รถดูดน้ำแข็งเขาออก นี่อย่าใช้ขวดขวดต้องเผื่อออกนอก เขาทำให้เผื่อไม่ให้เผื่อได้ทำเผื่อทำกล้วยเขาก้อนต่อเดียว <laughs> สวัสดีครับคุณลูกที่เคารพ คุณพ่อยอมแพ้แล้วครับ ถึงเวลานี้เดินทางเลยครับ อย่าดังๆพอถึงเวลานี้แล้ว
เมื่อก็จะแต่งกายตอนนี้เรื่องเหมือนใจฉัน เหมือนทหารพระหนักที่มีศักดิ์สูงใหญ่ คำพอดีเธอนี่ออกนอกเวียงใจไม่มีใครรู้ว่า เธอนั้นเป็นนารี พร้อมโคมจำสองปีนาทีพอใจเข้าสู้ในแดนป่า คืนนี้พากันนี้ ออกจากวังพยายามติดตามปีตั้งลีลาวดี มาตอนที่นี้จากวังวง ตอนที่นี้จากวังวง ซึ่งดำรงตำแหน่งขั้นนายพลอยู่ภายในเมืองศรีพิรม ท่านขุนพลรพีมีน้องสาวคนเดียวชื่อว่า เมรี สองคนพี่น้องครองความเป็นโสดด้วยกันทั้งสองคน วันนี้พร้อมด้วยคนใช้ภายในบ้านคือในปราบ จะมีเรื่องอะไรปรึกษาหรือระหว่างกันระหว่างพี่กับน้องและก็คนใช้ภายในบ้าน ก็ติดตามฟังดูต่อไปครับ มาดังทำไมถึงอยากดังขวางทางนี้นะปราบนะ
ก็รับ
ดูกล้องดีเถิดเบาๆแลรักเศร้าเดินโชชมนี่แหละ น้องเป็นสาวดูหน้าลาวหน้าลม หน้าจมหน้าจุกปีหน้าลูกคลำพวม เชฟใหญ่ไล่พึ่งปีปรับนะหน้าออกตึงขึ้นตั้งตุ่มข้างหน้าเป็นปุ่มอีมุมสาวข้าวช่วม กางเกงรัดมันขัดแลเป็นพวมหน้าสาวข้าวช่วมปีหน้าหนุ่มกลางวัน เรามาตกตอนดึกนะพี่ปราบน้อง ตกตอนดึกน้องนึกไงดินดาวยกขึ้นชักวาวแล้วมาตอนไกลกัน เด็กสาวเศร้าก็ชักวาวเหมือนกันดิ้นจนดันมาเสี้ยวสั้นเต็มทน16 17น้องไม่แคดไม่ไกลอยากดังอยากได้หรือวุดไหวไล่หน ฉันชื่อเมรีเป็นผู้ดีลาวนน้องสาวคุณพลเป็นลูกคนสำคัญ สวัสดีนะคะพี่ขุนพลตระพี
สวัสดีน้องเมรี หลังจากที่พ่อแม่ของเราทั้งสองได้หลับตาตายจากโลกนี้สู่ปรโลกหน้า เราสองคนพี่น้องก็ได้ครอบครองทรัพย์สมบัติอันเป็นมรดกตกทอด จับจ่ายใช้สอยโดยไม่มีวันจบสิ้น เพราะเราน่ะร่ำรวยเป็นทุนเดิมแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะพี่ก็ดำรงตำแหน่งขั้นนายพลอยู่ภายในเมืองศรีพิรม แล้วก็มีน้องสาวเมรีของพี่เป็นที่ปรึกษานะ มีอะไรเราก็คุยกันตามประสาพี่น้อง พี่เองก็ได้ครองความเป็นโสดมาจนกระทั่งอายุปาเข้าวัยกลางคนแล้ว ไม่เคยมีเมียมีลูกมีเต้ากับเขา น้องสาวของพี่ก็ไม่มีสามี พี่ขอขอบใจน้องสาวมากที่อยู่ในโอวาทและคำสั่งสอนของพี่ แต่โดยเฉพาะเวลานี้สิน้อง พี่กำลังมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาผูกพันในหัวใจพี่แล้ว ผู้หญิงคนนี้ทำให้พี่หลงไหลใฝ่ขวัญคลั่งไคล้จนกระทั่งว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ แม้กระทั่งช้อนข้าวใส่ปาก ใบหน้าของเธอก็มาลอยเคว้งคว้างอยู่ในจาน
ตายตาย เป็นเอามากชนะพี่นะ
แต่มันเป็นไปแล้ว
น้องอยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นที่ทำให้พี่หลงไหลใฝ่ขวัญนั่นคือใครเอ่ยจ๊ะ ที่จะได้เป็นคุณนายของพี่ในอนาคต แล้วก็เป็นพี่สะใภ้ของน้องไงล่ะน้องอยากรู้ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเธอคือดอกฟ้าอันสูงส่ง องค์หญิงลีลาวดีไงล่ะ
ตายตาย
อ้าวทำไมกันนะ
ก็ดูมันว่าองค์หญิงลีลาวดีไม่สนใจพี่สักนิดเลยอ่ะ
พี่รู้ดีว่าเธอไม่สนใจพี่ แต่พี่รักเธอสักอย่าง
มันเข้าทำนองที่ว่าหลงรักเขาข้างเดียวนะพี่นะ ความรักทำให้คนหัวเราะเมื่อรักนี้พบกับความสุขสมหวัง และตรงกันข้ามความรักนี้ทำให้คนต้องนั่งเช็ดน้ำตาหัวเข่า ในเมื่อรักนี้พบกับความผิดพลาดหวัง จริงไหมคะในปราบ
โทษเลยก็รับ
รักเขาข้างเดียวนั้นเป็นไงบ้าง
มันเดียวเอ็น นั่นนะ หลัดเข้าข้างเดียวมันเดียวเอ็น ไอ้มันตอนข้าวที่ยืนได้นึ่นน้ำมันท่วมไม่ตื้นพี่ยืนตอนแอนเดียวตายขาหน้า
ค่ะ ปราบเคยมีความรักกับเขาบ้างไหมลุย เคยมีเมียบ้างไหม
ไม่
อ้าว ทำไมเป็นงั้นไปอ่ะ
ผู้หญิงก็ไม่เอากับเราก็ห้ามูดไปละดวน
อ๋อ
เราก็ไม่จนเหมือนกัน ใครไม่เอากับเราอย่าเอาก็แล้ว นั่นนะ หากินเอากับปืน
หากินกับอะไรอ่ะ
ควันหน่อย แล้วคืนว่าควันลอย
ฝันว่าไง
ควันว่าแต่นั่นกับเด็ดปานิช
ตายตาย <laughs> แต่งงานกับสาวพาณิชย์
นั่นในฉาลอยหูลู่เลย กูขี้มัดเลยในควันหวา นอนบนเตียงเดียวกันเลย จุดวันเกิดเลย วายรู้จึกขึ้นตึงใจหายหวาบ
ทำไมอ่ะ
ดอกก็อยู่ในม่อนเลย
อ้าว
โอ้ยว่าชาวเช่นเลยโอ้ยหนุนตันเพ่ไม่เล่นคนไหนดอก ลาบตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ไม่เอาแล้วหลังฟันนี้ <laughs> แล้วเดินอายุจะได้แล้วปีนี้
17 ปีค่ะ
17
ค่ะ
นึกแล้วไหม
<laughs> ก็นึกอยู่นั่นล่ะ
อ๋อแล้วใจ
ค่ะ รู้สึกว่า อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมัน ผิดปกติแล้วนะ เมื่อปีที่แล้วมันงอกมันพูนขึ้นมาโอ้ย ฉันสงสัยจังเลย
อ๋อมันออกขึ้นมาลาด
ค่ะ ตกใจไหมตกใจสิ โกนทิ้งเลยรู้ไหม
อ๋ออย่าคนเล่นใจกันนั้นม้อยนะน้อง จะไม่นี่ก็ไหวปี้เพ่แหละ ได้ค้อนมันแม่
<laughs> นี่น้องเมรี ค่ะ
เวลานี้นะพี่เห็นว่ากำลังจะมีช่องทางที่ได้เธอมา แต่งงานกับพี่แล้ว
เอ๊ะ จะมีช่องทางไหนอ่ะ
คือกษัตริย์เหมวงศ์กับพระนางสุมาลีท่านอยากได้ดาบสายฟ้ากายสิทธิ์ นะพามาไว้ในบรมราชวัง
อันว่าดาบสายฟ้ากายสิทธิ์เล่มนี้สิงสถิตอยู่ที่ภูเขาอาถรรพ์แสนไกลนน เป็นดาบที่มีค่าล้ำ ที่ได้ถูกคนขโมยคนโบราณได้ขโมยพาไปซ่อนไว้ มาดแม้นะผู้หนึ่งคนใดนำดาบเล่มนี้มาถวายพระองค์ท่านได้ แล้วพระองค์ท่านจะได้แต่งงานกับองค์หญิงลีลาวดีไงล่ะ
อ๋อ
งั้นหมายความพี่จะไปสืบดาบเล่มนี้ใช่ไหม
ถูกต้องทีเดียว
จะไปเมื่อไหร่ล่ะ
ไปเดี๋ยวนี้สิทำงานแข่งกับเวลา นะเราจะ ชะล่าใจอยู่ไม่ได้ นะเพราะว่าบุคคลเนี่ยที่ไปสืบดาบเล่มนี้มากเหลือเกิน
ถ้าสมมติว่าน้องขอติดตามพี่ไปด้วยคนพี่จะว่าไงบ้าง
พี่ไม่ขัดใจหรอก เรามีด้วยกันสองคนพี่น้องทำอะไรต้องร่วมใจกันสิ
ค่ะ
งั้นเธอ ให้นายปราบเฝ้าบ้านดูแลผลประโยชน์ทางบ้านนะ เราพี่จะไปเตรียมข้าวของสัมภาระ ไปเตรียมตัวคอยเธออยู่หน้าคฤหาสน์
ค่ะ
เดี๋ยวตามพี่ไปนะ
ค่ะ นี่ปราบ ก็รับ ก่อนที่นายจะออกจากบ้านปราบรู้ไหมนายต้องทำอะไรเป็นกิจวัตร
ผมเห็นคุณนายแต่งตัว เป็นเจิมช่วย ให้มันหนามห้าม
ค่ะ
ไปในคนใดแน่
ค่ะ
คนเรียกกันจังกับเดิน ไม่โลมงตังเล่นพอได้จากวง มาตั้นคืน <laughs> ไม่โลเวลาพุ่งเลยจากหน้าแล่เดิน ทำไมอะเวลาได้พวกพุ่งเลยเกิดตรงนั้นนะ ลอยขึ้น พุ่งอยู่ในครัวตายอยู่นอกจานดู โกงโกงแหละอีจะงาวันก็ไม่เห็น นั่นนะ <laughs>
เหรอคะ
ผมเป็นคุณนายตอนแต่งตัวก่อนดุดเดียตอนออกจากบ้าน นั่นนะแต่งหน้าถ่ายเล็บอีหัว ถ่าเป็น
ค่ะ
นี่ตอนนี้เวลาไม่ได้พวดแต่งพอเป็นนี่ถ้าเวลาได้พวดตอนแต่งวันนี้เลย
ทำไมต้องแต่งให้มากกว่านี้ล่ะ
อ๋อแทนในพวดล้นเลย แทนใหญ่พวดไปห้าเมียน้อยเลย อยู่ใหญ่หลุ่มชุ่มถ้าคนเรา เนี่ยไล่คนเพราะว่าพวกไปได้เมียน้อยโกรธแล้วว่าเล่ตัวเองบอกปลองมั่งมั้ง นุ่มยานแวดแวดแนวก็ยัดคลำอยู่ละ ว่ากระดอ ได้ลูกจักคนไม่ชนใจเร็วเวลาแย่งที่ร่างดังปลวมแหละ ไม่ตอบแทนเลยจะดีด แล้วมันนี่ร้อยว่าพลือ ก็ต้องแต่งไงมันหนามามเขา เลือกเลยในบางคนว่าลานนี่ก็ว่าเชื่อมช่วยยี่เขียนไว้หน้าลานนั้นเข้าไปเลย นั่นไง ไปโกนให้มันไป กันนวดให้มัน นวดอะไรอะนวดที่กำพือเรา ไม่รู้หลานไหนไม่กูกระบอลไม่โทษแล้ว นะ
คือฉันอยากจะ เสริมสวยแต่งหน้าซะหน่อย แต่ไม่มีกระจกส่องหน้าไม่รู้จะทำไง
เอาเป็นจะป้อมเป็นจะได้
คุณจะเป็นกระจกให้
อันนั้นแล้วเป็นได้ไงอ่ะเถอะหน้าผมเป็นได้ก็แล้วกันแหละ อันนั้นคือผมนั้นแล่เลย เวลาเดินท่าปาดเด่นขึ้นไปผมบอกว่าเลียดอดเลย ทำไมพ่อบอกว่าปูเขาเลย ถ้าคิวไม่ดำที่บอกว่าตาเขาเลย อนุญาตให้จดเล่นได้
โอ้สบายมากค่ะ
ถ้าปนันกระเต็นตัวผมเป็นจดให้
ค่ะ สวยวีกับจกนี่ทำไว้ยกขึ้นสองสอง งัดนางยิ้มเอามักจิ้มขึ้นแต้มไกล ยิ้มช่วยกันเป็นไรละปีและเอ็นควันไรไร ว่างไรเด็กสาวยิ้มแบบนี้ว่างไงบ่าวก็ยอ ยกทรงชั้นในนี่น้องใส่ตาปับ ทั้งช่องปุ่มต่อปุ่มมองลอน้องนะจะตาปุ่มมองลอ สมัยทุกวันก็แต่งกันนางไอ้ปอนิยมกันมากลังตาปากแดงแดง แต่งเครื่องชายก็แต่งง่ายดีๆสมัยนี้ก็แต่งดีทุกแห่งน้องนะน้องนะก็แต่งดีหลายแห่ง เพราะสังคมเขานิยมกันมากแรงตึงตอกตึงแต่งทุกบางแห่งก็ไม่ดี ทุกบางแห่งก็ไม่ดี เด็กสาวทุกวันกางเกงขาดชอบใจกางเกงรัดรัดเด็กสาวสาวชอบใจมันบอกครั้งไม่ให้ใจใจเลย
ไอ้กินข้าวได้แล้ว
มาลงมาตีนดีตอนนี้หรือตีปรึกษา จากปาราสีพิรมสองพี่น้องก็สมหวัง พอผิวขาวข้องพรุงพรังแล้วจะตั้งคนอยากดัง ว่าจะกล่าวเรื่องตั้งตามนิยาย ตามนิยาย ไพร สถานที่เต็มไปด้วยภยันอันตราย ภูเขาลูกนี้ที่ตั้งตระหง่าน เขาเรียกกันว่าภูเขาอาถรรพ์ ที่ภูเขาลูกนี้นะครับที่มีดาบสายฟ้ากายสิทธิ์สิงสถิตอยู่ภายใน ผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่หน้าถ้ำ เธอไม่ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญเหมือนอย่างเราท่านหรอก แต่ผู้หญิงคนนี้เธอมีกรรมมาแต่ชาติปางก่อน มาชาตินี้เธอต้องใช้หนี้กรรมเหมือนคำพระท่านว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เธอมีหน้าที่เฝ้าดาบสายฟ้ากายสิทธิ์ เธอจะต้องเปลือยกายล่อนจ้อนนุ่งผ้าไม่ได้ คอยต้อนรับบุคคลที่ไปมาเพื่อเจ้าดาบสายฟ้าหลอกหลอนก็อยู่เป็นประจำ ใครมาพบเธอขอดาบสายฟ้าจากเธอเธอบอกว่าเธอจะให้ แต่ขอให้ผู้ชายเหล่านั้นมาร่วมรักเป็นสามีกับเธอก่อน ถ้าหากว่าผู้หนึ่งคนใดเข้าไปร่วมรักกับเธอแล้ว ไม่มีวันที่ออกมาจากภูเขาลูกนี้ได้ จะต้องกลายร่างเป็นภูตผีปีศาจเหมือนอย่างเธอด้วย ใครไม่ยอมตกลงปลงใจเข้าไปร่วมรักกับเธอ เธอจับมัดย่างไฟแล้วก็กินเป็นอาหาร สรุปแล้วไม่มีใครที่จะออกไปจากภูเขาลูกนี้ได้มาพบกับเธอ ตายลูกเดียว แล้วใครล่ะครับ ที่จะเป็นผู้มีความสามารถนำดาบสายฟ้าเล่มนี้ออกจากภูเขาลูกนี้ได้ อยากรู้ก็ติดตามไปเรื่อยๆครับ